สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญย้อนยุคนะครับ ของหลวงพ่อพูนวัดตาลล้อมนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ผมเป็นเหรียญย้อนยุครุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อพูนนะครับ ผมอ่าบล็อกโอยาวนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดหน้ากล่องเขาก็จะบอกว่าหลวงพ่อพูนวัดตาลล้อมนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีคำว่าบูรณะศาลาโรงเรียนนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับผม นี่นะครับผมถือว่าเป็นเหรียญย้อนยุครุ่นแรกของท่านนะฮะที่ราคาเล่นหาไม่แพงนะครับณปัจจุบันนี้นะครับผมสำหรับหลวงพ่อพูนนะครับ ผมท่านก็ เป็นพระเกจิเก่านะครับ ผมหลัง สองพันห้าร้อย นะครับ ผมท่านเกิดเมื่อ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับ สองสี่สามสาม นะครับแต่ท่านก็มามรณภาพนะครับ ผมเมื่อ สี่ เมษายนนะครับ สองสี่เก้าห้า นะครับ ผมอายุได้ หกสิบเอ็ด ปี สี่สิบเอ็ด พรรษานะครับ ผม นี่นะครับผมจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ เวลาต่อมานะครับ ผมในพศสองพันห้าร้อยหก นะครับ คณะศิษย์ได้ร่วมกันหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อพูนนะครับ ขึ้นเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะฮะ สองพันห้าร้อยหก นะครับ เพื่อให้ศิษยานุศิษย์นะครับกราบไหว้บูชานะครับ ผมถือว่าท่านก็เป็นพระเกจิดังนะครับ ผมสมัยเก่านะฮะที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ผมเคารพนับถือนะฮะ นี่ก็จะเป็นเหรียญ ย้อนย้อนยุครุ่นแรกนะครับ ออกปี ห้าสิบสี่นะครับ ผมอ่ะเรามาลงกล้องกันเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่นะฮะราคาเล่นหาเขาก็เล่นหากันยังไม่แพงนะครับ อ่าหลักร้อยนะครับ ผมหลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย ด้านหน้าก็จะเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อพูนนะครับ คมชัดแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนรายละเอียดเขาจะบอกว่า บูรณะศาลาโรงเรียนนะครับ นี่นะเห็นไหมเอ่ย นี่นะบูรณะศาลาโรงเรียนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ นี่นะครับด้านล่างก็จะเป็นอักษรย่อนะฮะ แล้วก็จะมี อ่าคำแบบนี้เลยฮะอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ส่วนสระโอนะโอยาวผมว่าน่าจะเป็นคำว่าโลงนี่นะครับ เห็นไหมครับ โอก็จะยาวนะหางโอข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะแล้วก็หางตัวนี้นะครับ หางตัวนี้ก็ยาวเหมือนกันนะครับสระโอนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ผม นี่นะครับผม นะครับ พื้นผิวเหรียญก็เรียบตึงนะฮะตัวหนังสือก็คมชัดเลยนะครับ นี่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นอักษรย่อนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะอักษรย่อคมๆจะชัดเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวหนังสือภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นะฮะ อ่า ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ ก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันได้เลยนะครับ ว่ารายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับผม อ่า สำหรับด้านหลังนะ เรามาชมดูกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้เลยนะครับ อ่า ยันกระบองไขว้แบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ กระบองไขว้นะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ คล้ายๆยันของหลวงพ่อไปวัดกำแพงเลยนะครับ เนี่ยยันกระบองไขว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดด้านหลังเขาก็จะไม่บอกอะไรนะครับ อ่า เป็นอักขระยันแบบนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็จะที่สำคัญยันตัวนี้ก็จะคมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ อ่า หูเหรียญนะฮะ หูเหรียญก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ครับ เป็นๆแบบนี้เลยนะ หูก็จะใหญ่กว่าห่วงนะครับ หูใหญ่กว่าห่วงนะฮะ นี่นะครับ ท่านก็ถือว่าท่านเป็นเกจิดัง เอ่อ สมัยเก่าจังหวัดชลบุรีนะครับผม อ่า ครับ อืม สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะขอบตัดนะครับผม เรามาชมดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ความสวยงามนะครับ ขอบตัดปีห้าสี่นะครับ ลักษณะก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ อ่า นี่ครับ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ ถ้าข้อมูลที่ผมให้ไปผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่ากราบสวัสดี ครับ